ขุดไปให้ลึกที่สุดเพราะว่าสมมติฐานเราเชื่อว่าเครื่องบินลำนี้น่าจะด้วยความเร็ว จากการลงจากท้องฟ้าเนี่ยน่าจะลงไปลึกพอสมควรนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นท่านผู้ว่าได้สั่งการแล้ว ให้เปลี่ยนรถแมคโครซึ่งตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ ก้านหรือแขนของเขายาวขึ้นสามารถที่จะลงไปลึกตอนนี้ก็ได้เศษของเครื่องบินนะครับแล้วก็ ของใช้ส่วนตัวเพิ่มขึ้นนะครับคาดว่าอีกสักไม่นานเราน่าจะถึงจุดที่ เป็นจุดที่พบ ร่างผู้โดยสารที่ อยู่ในเครื่องบินครับ
ลักษณะการพุ่งลงนะครับเป็นแนวทะแยงหรือว่าดิ่งลงตักเลยครับ
จากรูปการนะครับแล้วก็รวมถึง ข้อมูลพยาน แล้วก็ข้อมูลของเจ้าที่ตรวจสอบอุบัติเหตุก็น่าเชื่อว่าเป็นลักษณะที่ลงเฉียงนะครับเฉียงทำมุม 30-40 องศาประมาณนี้ครับ
แสดงว่าใช้ ก่อนที่จะมงลงพื้นเนี่ยความเร็วค่อนข้างที่จะมาก
ใช่ครับใช่
ตอนนี้เราพอจะยืนยันได้ไหมครับว่าผู้โดยสารทั้งหมดรวมถึงนักบินทั้ง9คนเนี่ยครับน่าจะเสียชีวิตแล้ว
คือโดยรูปการเนี่ยน่าเชื่อว่านะครับเพราะว่าขณะที่เกิดเหตุเครื่องบินลงไปนะมีน้ำท่วมขัง คือถ้าไม่ได้รับบาดประกอบกับซากเครื่องบินนะที่ค้นพบเนี่ย น่าเชื่อว่า ไม่น่าจะเสียชีวิตทั้งหมดนะครับเพราะว่าลักษณะของเครื่องบินเนี่ยที่กระทบแล้วก็ชิ้นส่วนแหลกอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยจุดที่ลงไปเนี่ยเป็นดินเลนแล้วก็มุดลงไปลึกเนี่ยแล้วขณะที่ตกเนี่ยมีน้ำท่วมด้วยฉะนั้นแม้ว่าจะไม่ได้รับแรงกระเทือนแต่ว่าการจมน้ำเนี่ยก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับแต่ว่า ลักษณะที่กระทบเศษชิ้นส่วนที่กระเด็นไปเนี่ยน่าเชื่อว่าแรงพอสมควรเพราะว่าชิ้นส่วนหลายชิ้นนั่นแหละ
ลักษณะ ตอนนี้มันมีการถกเถียงกันว่าเครื่องเนี่ยอาจจะระเบิดก่อนตกหรือตกแล้วระเบิดตรงนี้ท่านมองว่ายังไงบ้าง
คือในส่วนนี้ทางตำรวจนะครับแล้วก็ทางฝ่ายปกครองได้พยานค่อนข้างชัดเจนนะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงก็เห็นเครื่องเนี่ยลงมานะครับกรณีที่เสียงระเบิดนั้นไม่มีแล้วก็ ขณะตอนเย็นมาดูที่เกิดเหตุกันถ้ามีการระเบิดก่อนเนี่ยมันน่าจะมีลักษณะของเปลวเพลิงเปลวไฟมีลักษณะของการลุกไหม้ซึ่งเราไม่พบครับแต่ว่าข้อเท็จจริงในส่วนนี้ต้องรอทาง
เพลิง
AAIC เขายืนยันนะครับ
มีในส่วนของทางญาติของ ผู้ประสบเหตุเนี่ยเขาได้ติดต่ออะไรเข้ามา
ครับอยู่ระหว่างติดต่อนะครับทั้งในส่วนของ คนไทยและก็คนต่างชาตินะครับทางสภ.บางปะกงก็ติดต่ออยู่ครับ
และตอนนี้ความยากง่ายอุปสรรคปัญหามันยากง่ายขนาดไหนมีอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้าง
ก็ตอนนี้เราเมื่อช่วงหัวค่ำเราก็ประสบปัญหากับน้ำขึ้น ตามธรรมชาติก็ทำให้น้ำท่วมขังก็เป็นอุปสรรคตอนนี้น้ำลดลงแล้วแล้วก็ได้ รถแมคโครเข้ามาขุดซึ่งตัวใหญ่ขึ้นนะครับก็คิดว่าจะคืบหน้าเร็วๆนี้ครับ
น่าจะใช้เวลา
อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราคำนวณไม่ได้ว่าจุดที่เครื่องบินเนี่ย
อยู่ตรงไหน
ทราบจุดครับแต่ว่าความลึกลงไปเนี่ยเราคำนวณไม่ได้
พอประมาณได้ไหมครับประมาณสักกี่เมตร
ตอนนี้ คือดินมันเป็นเหลวฮะแล้วเราไม่รู้ความเร็วต้องให้ทางพิสูจน์หลักฐานก็ยืนยันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ พบชิ้นส่วนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีพบสิ่งของเครื่องใช้นะครับแล้วก็ คือดินมันเหลวพอเราตัดปุ๊บไอ้ส่วนอื่นก็ไปทดแทนก็เป็นอุปสรรคพอสมควร
ยืนยันอีกทีนะครับว่าตอนนี้หลังจากที่มีการค้นหามาเจอชิ้นส่วนอะไรบ้างเพราะว่าบางที่ก็มีการรายงานว่าเจอศีรษะบ้างกะโหลกบ้าง
ยังครับยังครับ
ร่างกายบ้าง
ตอนนี้เท่าที่เราพบนะครับก็มีลักษณะของลำตัวนะครับมีเท้าแล้วก็มีข้อมือนะครับแล้วก็มีเศษกะโหลกศีรษะนะครับซึ่งติดผม ส่วนที่จะเป็นลักษณะศีรษะเลยยังไม่พบแล้วก็เป็นตัวลำเป็นบุคคลทั้งตัวยังไม่พบ น่าเชื่อว่าเป็นผลจากการกระแทกอย่างแรงด้วยครับ
วิธีการหลังจากถ้าเกิดได้นำตัวเครื่องออกมา
ตอนนี้ ชิ้นส่วนที่พบนะครับก็ไม่สามารถยืนยันได้ก็ต้องส่งไปที่สถาบันนิติเวชเพื่อไปพิสูจน์อัตลักษณ์ของบุคคลว่าชิ้นส่วน ชิ้นนี้จะเป็นของผู้ใดอย่างไรนะครับแล้วก็เพื่อยืนยัน ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการวิเคราะห์อุบัติเหตุนะครับซึ่งทาง หน่วยตรวจอุบัติเหตุทางอากาศก็จะดำเนินการในเรื่อง
ตอนนี้กล่องดำเจอยังครับท่าน
เท่าที่ทราบมารู้สึกเครื่องรุ่นนี้ไม่มีกล่องดำ
ไม่มี ท่านได้เข้าไปได้กำชับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีส่วนของ ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับก็ให้ความสนใจและเข้ามาดูก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ อยู่ตามพรบอากาศยานด้วยแล้วก็เป็นที่เกิดเหตุซึ่งเราต้องใช้ เจ้าหน้าที่นะครับจำนวนมากในการที่จะ ค้นหาชิ้นส่วนต่างๆนะครับซึ่งจะกีดขวางแล้วก็เราไม่อยากให้ไปยุ่งกับพยานหลักฐานในส่วนของอากาศยานแล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินหรือ ส่วนของที่เราจะพบในส่วนของผู้โดยสารทั้งหมดครับ
สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของผู้ประสบเหตุนี้จะต้องเจอทั้งหมดไม่มีการล้มเลิกภารกิจแน่นอน
ก็ตอนนี้ท่านผู้ว่าสั่งอย่างนั้นนะครับท่านผู้ว่าสั่ง เป็นชาวจีนนะครับแต่ส่วนรายชื่อนั้นก็เห็นปรากฏตามสื่อมวลชนทั่วไปก็ สื่อโซเชียลก็ออกกันก็คง เรารอยืนยันจากทางสถานทูตนะครับแล้วก็ยืนยันจากทางการจีนทางเจ้าที่ก็ยัง พูดในส่วนนี้ไม่ได้ครับ
ระบุสัญชาติได้ไหมคะเป็นชาติไหน
เท่าที่ทราบตอนนี้ก็คือทั้งหมด9คนนะครับรวมนักบินด้วยก็เป็นคนไทย4คนนะครับแล้วก็เป็นสัญชาติจีน5คนครับ
เป็นชาวจีน5 คน
ครับ